แสดงว่ามังคุดเนี่ยมันมีประสิทธิภาพในตัวของมันเองจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันสิริรัตนาชูวัจนะ เป็นผู้ประกอบการแปรรูปมังคุดค่ะ อยู่ที่บ้านเขาม่วง เลขที่ 249 หมู่ที่ 4 ตำบลวังตะกอ อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพรค่ะ คือตัวเราเองเนี่ยเป็นชาวสวนมังคุดนะคะ เด็กหลังสวนเนี่ยก็เติบโตมากับต้นมังคุดนะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราพบเห็นมาตลอดก็คือปีไหนที่มังคุดดก คือปีนั้นเนี่ยมังคุดราคาถูก แล้วก็เจอคือขายไม่ได้ ล้นตลาดไม่มีใครเอานะคะ กับประกอบกับเราเคยอ่านเจอข้อมูลว่ามังคุดเนี่ยมันเป็นราชินีผลไม้จัดอยู่ในประเภท superfood ที่มีคุณค่าทางโภชนาการ ก็เลยเกิดแนวคิดที่แปรรูปมังคุด ใช้ทั้งเนื้อทั้งเปลือกเอาไปแปรรูปคือจะไม่ทิ้งส่วนไหนเลย เพราะว่าตัวเนื้อมังคุดก็มีประโยชน์ ส่วนเปลือกเนี่ยมีประโยชน์มากกว่าเนื้อนะคะ ก็เลย ตัดสินใจว่า แปรรูปผลิตภัณฑ์จากมังคุดค่ะ พอเราเริ่มตัดสินใจว่าเราจะแปรรูปมังคุดละ ก็เลยซื้อมังคุดมาแล้วแกะเนื้อค่ะ แกะเนื้อเอาส่วนเนื้อเนี่ยไปแช่แข็งไว้ ส่วนเปลือกเนี่ยเราก็จะฟ้านเอาเฉพาะเปลือกเนื้อใน เพราะว่าเราจะเอาเปลือกมาทำเป็นสารสกัดผลิตเครื่องสำอาง ถ้าเอาเปลือกผิวนอกไปด้วยเดี๋ยวมันจะมีสิ่งปนเปื้อนนะคะ ขั้นต้นก็คือเปลือกก็คือเอาอบแห้งก่อนนะคะ อบแห้งก็คือแบบง่ายๆเลยค่ะ แบบตากแดดเลยนะคะ ส่วนเนื้อเนี่ยที่แช่แข็งเนี่ยนั่นก็คือเอามาแปรรูปเป็นน้ำ ก็คือแยกเนื้อแยกเมล็ดค่ะ ปั่นคั้นน้ำ แล้วก็เอามาต้ม ก็กรองบรรจุขวด แล้วก็ไปนึ่งฆ่าเชื้อนะคะ ซึ่งถ้าเป็นน้ำมังคุดอย่างเดียวเนี่ย มันรสชาติความอร่อยมันน้อยนิดนึง แล้วก็สีไม่น่ารับประทาน ก็เลยเอาพืชตระกูลเดียวกันนะคะเป็น superfood เหมือนกันก็คือใช้มันเบอรี่ เป็นน้ำมังคุดผสมมันเบอรี่ค่ะ ในส่วนตัวเปลือกเนี่ยเราก็หลังจากที่เปลือกเอาไปตากแห้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ทยอยเวลาจะใช้ก็คือเอามาบดผงแล้วก็สกัดเอาน้ำสกัดเปลือกมังคุดนะคะ มาเป็นส่วนผสมในผลิตภัณฑ์ เราก็ใช้สารสกัดแล้วก็เป็นส่วนผสมตามสูตรค่ะ สูตรว่าสูตรทำแชมพูทำโลชั่นค่ะ แต่ถ้าเป็นสบู่เนี่ยเราก็ใช้ผงเลยนะคะ ใช้ผงเปลือกมังคุดเลย แล้วก็มาส่วนผสมกับพวกมะขามเปียก น้ำผึ้งนะคะ ใส่ผงจากขมิ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็น้ำมันมะพร้าว แล้วก็ผสมกับกลีเซอรีนค่ะ แล้วก็กวนเทใส่พิมพ์ค่ะ ก็เป็นสบู่ก้อน ส่วนตัว ผงพอกหน้านะคะ ก็ไปเจอ อ่านเกี่ยวกับเรื่องสวยๆงามๆนะคะว่าเปลือกมังคุดถ้าเอามาผสมกับมะขามเปียกกับน้ำผึ้ง เอามาพอกหน้าเนี่ยน่าจะเนียนขาว เราก็เลยคิดสูตรผงพอกหน้าขึ้นมาค่ะก็ที่มีส่วนผสมตามสูตรโบราณแล้วก็เอาไปอบแห้งบรรจุซองเป็นผงพอกหน้าเปลือกมังคุดจากที่ ผู้ใช้นะคะผู้ใช้ที่ใช้แล้วเนี่ยเขาก็จะมาสั่งซื้ออีกเพราะว่าใช้ดีค่ะ ทีนี้จากที่ ไปอ่านเจอในงานวิจัยเนี่ยตัวเปลือกตัวมังคุดเองเนี่ยจะมีฤทธิ์ในการต้านเชื้อแบคทีเรียนะคะก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าเราเอาสารสกัดจากมังคุดเนี่ยมาเป็นส่วนผสมในการเจลอาบน้ำน้องหมาน้องแมวเนี่ยมันก็น่าจะมีประโยชน์นะเพราะมันช่วยฆ่าแบคทีเรียก็ทำให้ผลผิวของเขาน่าจะดีนะคะก็เลย ทดลองผลิตทำเจลอาบน้ำสุนัขก็พอลองทดลองผลิตแล้วก็บังเอิญช่วง2ปีที่ผ่านมาตอนนั้นยังไม่มีสถานการณ์โควิดนะมีงานOTOPก็เอาไปขายที่งานกาชาดชุมพรนะงานOTOPก็เอาไปวางขาย จากลูกค้าที่เขาทดลองใช้แล้วเขาก็โทรมาถามนะเขาบอกว่า เจลอาบน้ำเปลือกมังคุดเนี่ยใช้ได้ดี น้องหมาน้องแมวเขาเมื่อก่อนที่เคยใช้ทั่วไปเนี่ยอาบแค่3วันเนี่ยตัวเหม็นแล้วแต่ว่าพอใช้เจลของเราเนี่ย3วันตัวยังไม่เหม็นเลยค่ะก็มองว่าเฮ้ยแสดงว่ามังคุดเนี่ยมันมีประสิทธิภาพในตัวของมันเองจริงๆค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็คือทำขายแบบลักษณะ อุตสาหกรรมในครัวเรือนนะคะ การันตีกันกับคุณภาพกับการยอมรับเชื่อถือถ้าท่านสนใจนะคะผลิตภัณฑ์จากมังคุดนะคะไม่ว่าเป็นแชมพูเป็นเจลอาบน้ำเป็นสบู่เป็นโลชั่นนะคะที่เรามีอยู่ขณะนี้รวมทั้งเจลอาบน้ำของน้องหมาน้องแมวนะคะถ้าท่านสนใจท่านสามารถสั่งซื้อได้นะคะโทรศัพท์ได้โดยตรงค่ะที่ดิฉันเองนะคะหมายเลขโทรศัพท์065นะคะ051 4636ค่ะสามารถติดต่อที่ดิฉันได้เองนะหรือว่าท่านจะเข้าไปเปิดดูในเพจนะคะเรามีเพจชื่อเพจบ้านสวนเป็นสุขนะคะท่านก็สามารถที่จะเปิดเพจเข้าไปได้แล้วก็เราจะเปิดช่องทางที่ส่งข้อความนะคะท่านก็สามารถสั่งสินค้าได้ดูสินค้าในเพจได้ค่ะก็ด้วยความยินดีค่ะอยากให้อุดหนุนผลิตภัณฑ์ที่มาจากวัตถุธรรมชาตินะคะของบ้านเราเองค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ